นี่ก็เป็นอีก หนึ่งที่เนาะ กำลังออกครับผมตัวนี้เนาะ กำลัง แตกตาเนาะ ก็ ถือว่ายังไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่ก็ออกสวยอยู่เนาะ อ่า อันนี้ก็มีน้ำขังแอ่งๆเล็กน้อยเนาะ แต่ก็ถือว่าไม่มาก ไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่เนาะ แต่การแตก ตาแตกตอก็ถือว่าโอเคนะครับผม ออกมาแล้วก็จะหนาพอสมควรเนาะ ตอนนี้น้ำก็เป็นแอ่งๆเล็กๆน้อยๆเนาะตัวนี้พื้นที่ก็ สามสี่ไร่นะครับผมตัวนี้ ผมไม่ได้เข้าหรอกครับผม ผลผลิตก็ พอได้ตัวนี้เนาะ ว่าจะเป็นนา นอนาโนนก็ว่าใช่นาลุบก็ว่าใช่ บางปีก็ทำยากบางปีก็ทำง่ายเนาะ ถ้าทำถ้าทำทันก่อนฤดูฝนก็ง่ายเนาะครับผมเนาะ หน้าพื้นนี้เนาะก็ออก แต่น้ำไม่มาก็ผลผลิต ก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะผม ถ้าตอน ท้ายท้ายปีนี้ถ้าฝนไม่มาน้ำไม่มีก็ ทำให้ ข้าวตายหรือเสียหายไปนะครับผมนาตรงนี้เนาะเอาใจลำบาก ใส่ข้าวกลางก็ติดน้ำใส่ข้าวงันก็ น้ำไม่พอครับผมตรงนี้ ทำยากครับผมทำยากนะผืนนี้เนาะ ต้องทำได้เวลาที่เหมาะเจาะของมัน ถ้าทำ หลังฝนก็ลงทำไม่ได้เนาะ ทุกวันนี้มีแต่นาหว่านกับนาหยอดแล้วครับผมนาดำ หาดูยากแล้วตรงนี้เนาะ เศรษฐกิจเปลี่ยนไปครับผม เศรษฐกิจเปลี่ยนไป คนทำนาก็เปลี่ยนไปเนาะตามยุคตามสมัย ทุกวันนี้ พัฒนาการมันเปลี่ยนไปเนาะก็เลยทำให้การ ทำให้ทำนาเราเปลี่ยนไปเนาะครับผมเนาะผลผลิตก็ถือว่าออกตาสวยดีนะครับผมเนาะ เนี่ยกำลังออกเนาะกำลังออก ได้อ่าสัก หนึ่งข้อมือเนาะ น่าจะสี่ห้าเซนเห็นจะได้ ผมว่าประมาณนี้นะครับผม เพราะเพิ่งหว่านไปได้อาทิตย์เดียวเห็นจะได้เนาะ ผลก็ลงมาพอดีเลย นี่ทำให้ ข้าวแตก ตัวได้ดี โอ้ออกว่าถือว่าออกสวยครับผม เนาะ ถ้าไม่มีหญ้า หรือน้ำท่าบริบูรณ์นี่ ก็คงจะดีนะครับผมเนาะ นาผืนนี้ก็ น้ำก็ได้อยู่นะครับผม แต่ท้ายๆปีน้ำไม่มีก็ แห้งเหี่ยวเนาะ เอาใจยากนะครับผม เอาใจยากทุกวันนี้ทำนาเนาะลำบากครับผม มีแต่ปั่นกับปั่นนะครับผมการใช้จ่ายก็เยอะเนาะ อ้าวสำหรับพื้นนี้ กำลังแตกตัวดีเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งพื้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกพื้นที่หนึ่งเนาะจะเป็นยังไง จะออกหรือยังหรือจะเป็นยังไงหรือจะท่วมไหม ต้องขึ้นไปดูนะครับผมสำหรับอีกนี่หนึ่งพื้นที่แล้วเนาะ